สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงรายธาตุกันแล้วนะคะ สวัสดีชาวสองนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot นะคะ วันนี้จะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะ แล้วก็ เป็นการเปิดไพ่แบบโดยรวมนะคะ ต้องบอกก่อน เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ชาวธาตุไฟขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณเป็นอย่างไรบ้าง ไนท์ถือไม้นะคะ10 ดาบ The Magician King ถือถ้วยนะคะ The Hermit นะคะ โอเค มาดูพลังงานของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟในช่วงนี้คุณเหมือนคุณ active นะ เหมือนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง หรือว่าติดต่อ งานไปนู่นนี่นั่น หรือคุณเหมือนกับว่าคุณไปข้างหน้าแล้วด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ จริงๆแล้ว ความคิดของคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณเหมือนคุณพยายามจัดการปัญหาหรือจัดการความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะ The Magician เป็นการจัดการปัญหาจัดการความรู้สึกสภาวะอารมณ์อะไรใด อะไรก็ตาม <laughs> พูดเร็วเกินไปขอโทษนะคะ คือ สภาวะอารมณ์ใดๆก็ตามนะคะ ที่มันไม่โอเค คุณก็จัดการนะคะ แล้วก็ลึกๆถามว่าคุณเป็นยังไง10 ดาบ ลึกๆนะคะ ภายในใจของคุณอะคุณยังเจ็บปวด กับอะไรบางอย่าง หรือคุณรู้สึกว่ามันจบแล้วก็ได้นะคะ ทีนี้ขอดูว่าที่ผ่านมานะ คุณเจออะไรนะคะ คิงถือถ้วยนะ คุณอาจจะเจอกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือชาวราศีกันก็ได้นะ คุณเจออะไรคะที่ผ่านมา10 เหรียญ2 ไม้ คุณอาจจะ มีความสัมพันธ์กับคนทางไกลหรือว่าอยู่กับอารมณ์สภาวะความรู้สึกที่ต้องรอคอยนะคะ หรือเจอใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้ หรือว่าเป็นนักรักก็ได้นะคะ คนคนนี้ที่คุณเจอนะคะ10 เหรียญคืออะไรคะ The Tower มีการจบการพังกันไปอย่างกระทันหันค่ะที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขานะคะ บางคนก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ ขอดูค่ะ คุณคิดยังไงคะตอนนี้ความคิดของคุณ หกถ้วยนะคะ The Sun นะ คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ หรือมีอายุแต่ว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะ ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้นะ ใช่ คุณอาจจะเจอกับรักต่างวัยหรือเป็นรักเก่า หรือในตอนนี้คือคุณยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่ นะคะ เรื่องราวเก่าๆ แต่ถามว่า คุณทำอะไรไหม คุณก็ไม่ทำอะไรนะคะ คุณเหมือนกับ คุณก็เดินไปข้างหน้าแล้ว คุณใช้ชีวิตของตัวเองแล้วได้เริ่มต้นใหม่ นะ คุณรู้สึกว่าโอเค อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้ว คุณเลือกที่จะไม่ทำอะไรแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ความรู้สึกของคุณมีแต่ความคิดถึง ที่มันอาจจะวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของคุณแค่นั้นเองนะคะ ขอดูว่าลึกๆล่ะคะ ลึกๆในจิตใจของคุณนะคะ ในถือดาบ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้ หรือว่าชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ลึกๆในจิตใจของคุณนะคะ คุณเหมือนกับคุณไปข้างหน้าแล้วค่ะ คุณไปข้างหน้าแล้ว แล้วก็ คุณเชื่อในเซนส์ในสัญชาตญาณของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณไปข้างหน้าแล้วเหมือนกันนะคะ แต่คุณก็อาจจะมี ขอดูสามเหรียญหน่อย สามเหรียญคือ สองเหรียญ คุณอาจจะยังมีความลังเลใจอยู่บ้างกับใครบางคนที่เขาเป็นคนในความลับของคุณ นะ เป็นความสัมพันธ์ลับๆของคุณที่คุณยังรู้สึกแบบ ก็ยังมีความลังเลใจอยู่บ้างนะ บางทีก็อยากกลับไปคุยกัน นะคะ คนคนนี้ แต่คุณ ขอดูไนท์ถือดาบอีกใบหนึ่ง ใช่ แต่คุณเลือกที่จะเดินหน้าแล้วจริงๆนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณมีความเย่อหยิ่งในตัวเอง คุณตัดสินใจที่จะไปข้างหน้าแล้ว เพราะที่ผ่านมา จริงๆ ตอนนี้คุณก็เจ็บ เจ็บมากๆเหมือนกันนะคะ คุณก็ไม่อยากให้เขากลับมาทำร้ายคุณอีกแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ถามว่าอยากกลับไปคุยไหม ก็อยากกลับไป ก็มีความลังเลใจอยู่แหละ แต่คุณก็เชื่อในเซนส์ในอารมณ์ของคุณนะคะ หรือว่าในช่วงนี้ อารมณ์ ของคุณนะคะ อาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ยังไม่คงที่ด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟ เดี๋ยวขอดูณปัจจุบันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ The Hermit The Moon หนึ่งไม้นะคะ คุณอาจจะ เหมือนกับโลกส่วนตัวสูง คุณอาจจะปลงในความสัมพันธ์แล้ว หรือคุณรู้สึกแบบว่ามีพื้นที่ส่วนตัวมากๆในช่วงนี้นะคะ คุณอยู่กับตัวคุณเอง อยู่กับความคิด อยู่กับ คุณผ่านอะไรมาเยอะอะค่ะ ชาวธาตุไฟนะ แล้วก็ คุณก็ค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนอยู่กับตัวเอง ตกตะกอนในความคิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ด้วยนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ The Moon คุณอาจจะยัง ไม่ได้ชัดเจนกับใครนะคะ คนใหม่ๆเข้ามา คุณก็ไม่ได้ชัดเจนว่าจะเอายังไงนะคะ คุณก็ยัง ไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นนะคะ เป็น The Hermit คือยังมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่ นะคะ ขอดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ชาวธาตุไฟ ควีนถือถ้วยค่ะ The Emperor สักครู่นะ เขารู้สึก คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ห้าดาบ ใช่ มีควีนถือถ้วย มี The Emperor แล้วก็มีห้าดาบนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากับเขาแหละ คนคนนี้นะคะ เขาก็อีโก้ คุณก็อีโก้นะคะ ณ ตอนนี้ หันหลังให้กันนะคะ ถามว่ายังให้ความสนใจกันอยู่ไหม ให้อยู่นะ คุณให้ความสนใจเขาอะ แต่คุณก็มีอีโก้มากๆเลยนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณยังไม่ได้ปล่อยเรื่องราวความรู้สึกอะไรต่างๆ ที่ยังมีให้กับเขานะคะ เป็นควีนถือถ้วย แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรเช่นกัน นะคะ ไม่ทำอะไร เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอดูตัวเขานะคะ ตัวเขา เป็นยังไงบ้างคะ ชาวธาตุไฟ ขอดูตัวเขาหน่อยนะ เขาเป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งถ้วยค่ะ เก้าไม้ ไนท์ถือเหรียญ เขาอะเหมือนมีโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาหาด้วยนะ มีคนเข้ามาชอบพอเขา มี คนที่เข้ามาก็จริงใจด้วยนะคะ หนึ่งถ้วยนะ แต่เขาเหมือนเขายังมีกำแพงให้กับตัวเขาเอง เขาอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบ เขามีกำแพงให้กับตัวเขาเองอะนะ เขาระแวงทุกคนไปหมด เขาอาจจะเคยเสียใจกับความสัมพันธ์มาทำให้เขาแบบ ไม่ค่อยไว้ใจใครนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะเหมือนมีการรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ สิ่งที่เขาถือไว้ยึดไว้ที่ยังไม่ปล่อยด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ 4 ดาบ เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟคะ 6 ดาบ จริงๆเขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะ ถึงแม้ตอนนี้ความรู้สึกเขาอาจจะลดลงมาเหลือสักจาก100เหลือ 50% อะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะ คือเขาอาจจะหยุดจะนิ่งไประหว่างคุณกับเขานะคะ หยุดนิ่งไปแต่ถามว่า เขาลืมคุณแล้วยังก็ยังนะ เหมือนกับเขาหันหลังให้คุณไปแต่ เขาก็รู้สึกขาดอะไรบางอย่างนะคะ ที่ไม่มีคุณนะคะ ที่ไม่มีคุณเขาก็รู้สึกขาดอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณเสียใจเสียความรู้สึกณตอนนี้ ในบางอารมณ์เขาอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะเคลียร์ปัญหาที่ ค้างคาใจกันนะคะระหว่างคุณกับเขา นะ ถึงแม้เขาจะแบบ อยู่ในพื้นที่ของเขาดูมีความสุขมั่นอกมั่นใจ มีความ friendly อะไรก็ตามนะคะณตอนนี้เขาก็รู้สึกขาดอะไรบางอย่างแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณทำกับเขาหรือเขาทำกับคุณนะคะเขาเสียใจเขาคิดถึงคุณนะคะ โอเค เรามาดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะชาวธาตุไฟ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนตุลาคม Wheel of Fortune นะคะ King ถือเหรียญ10ถ้วย มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ คุณอาจจะมีโชคด้วยนะเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี มีการได้ศึกษาต่อนะคะ ในเรื่องที่คุณสนใจนะคะ เรื่องนั้นๆนะคะ คุณได้มีการศึกษาเพิ่ม King ถือเหรียญ10ถ้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณถ้าเป็นในเรื่องของ ตัวคุณนะ ก็คือคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณยังยึดยังถือไว้อยู่ คุณปล่อยค่ะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยนะคะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา แล้วก็10ถ้วย คุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวของคุณค่ะ คุณแฮปปี้ค่ะนะ คุณมีความสุข คุณเติมเต็มให้กับตัวคุณเอง แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ เดี๋ยวขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นคิงถือดาบ 3ไม้ค่ะ Justice นะคะ Justice คือ Knight ถือถ้วยนะ ก็คือคุณแนวโน้มความสัมพันธ์คุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะได้ตัดสินใจนะคะ อย่างถูกต้องและก็ยุติธรรมนะคะ กับทั้งสองฝ่าย ในความสัมพันธ์แหละนะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ ขอเปิดเพิ่ม3เหรียญจะมีการได้ตัดสินใจนะคะ อย่างถูกต้องนะคะ หรือว่าได้ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนไกล คนที่มีการเลิกลา มีการหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ ว่าจะเอายังไงนะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ ตัดสินใจอย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็เนี่ย ชาวธาตุไฟมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วด้วยนะคะ หรือ คุณก็อาจจะมีความรู้สึกชอบพอใครใหม่ๆแล้วเหมือนกัน เริ่มจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจว่า จะเริ่ม จะจบแล้วเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า หรือว่า จะ จบกับคนเดิมๆ แล้วคุณก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ไปเลย นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มีการตัดสินใจแน่นอนอย่างเป็นเหตุเป็นผล แต่ตัดสินใจอย่าง ถูกต้องและยุติธรรมกับตัวคุณเองด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟนะ โอเค จบไปแล้วค่ะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ก็เป็นราศีนกลืมบอกว่าราศีอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นราศีของ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ยังไงสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีนะคะ